โอเคครับ อยู่กับผมนะครับ เทพเจ้าจินวันนี้ผมมาขายรหัส Free Fire นะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุ้มคุ้มไม่คุ้มร้อนครับ มี หมัดไซตามะด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอันนี้หมดตู้นะ ผมว่า น่าจะหมดตู้นะครับ เดี๋ยว ดูนี่ก่อน อ่า ไอ้นี่เติมมาสองซีซั่นนะครับ เติมสองซีซั่นสติการเล่นอันนี้ไม่ได้มาหนึ่งวันแล้วนะครับ เอ่อสองนะครับอยู่ได้สวยนะครับอยู่ได้แรงแรงไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้านะครับ <coughs> เสื้อผ้าก็หนึ่งร้อยบาทจะ คุ้มนะผมว่า หนึ่งร้อยบาทคือคุ้มอ่ะบอกเลย คุ้มจัดนะครับ เสื้อผ้าก็ประมาณนี้นะครับ อ่าชุดผู้หญิงก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็มีรองเท้า เนี่ยชุดหมีชุดอะไรนะครับครบนะครับ ไว้ปั้นต่อสบายๆนะครับท่านนี้เดี๋ยวไปดู skin ปืนนะครับ skin ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ วะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็ เนี่ยดูตามนี้อันนี้ถาวรนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับปืนเนี่ยอันนี้ถาวรนะครับ อันนี้เป็นปืนอะไรวะ อันนี้ก็แรงครับปืนนี่แรง ลูกซองไม่มีนะครับ นี่นะครับ มีกระทะนะครับแล้วก็อันนี้นี่ นะครับ แล้วก็หมัดไซตามะนะครับ ระเบิดตามนี้ไม่มีวอนะครับแล้วก็นี่นะครับ แล้วก็คอลเลกชันนะครับคอลเลกชันท่าทางตามนี้นะครับมีมีเท่านี้ ไม่ถือว่าเยอะนะครับร้อยบาท คุ้มคุ้มมาดูเอานะครับ เนี่ยพื้นหลังก็ตามนี้ครับ ตานะครับ ตัวละครนะครับ ตัวละครก็ตามนี้นะครับก็ ใครอยากสนใจทางนี้ต่อติดต่อ add ไลน์มาครับเดี๋ยวทิ้งไว้นะนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ